ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วฝากกดติดตามช่องรุ่งเรือง Channel 2513ด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ที่เปิดมาใหม่นะครับเพื่อไว้ support พี่น้องนักสะสมนะครับ ไว้ฝากขายนะครับไว้ฝากขายกันนะครับ ถ้าได้กฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับเราจะเปิดรับฝากขายนะครับจาก FC นะครับมีเหรียญอะไรก็ฝากขายกันได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสาระความรู้ให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะ ซึ่งเป็นเหรียญดัดแปลงมีราคานะครับ มีราคาหลักหมื่นนะครับ ก่อนอื่นก็มาอัปเดตรายการนะครับ ที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ คือ EP 145 นะครับ146 147 148 และ149 150 151 152 นะครับ มีลักษณะแบบไหนนะครับเข้าไปเปิดดูนะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันจะได้ไม่เสียความรู้สึกนะ ก่อนอื่นนะครับ มาดูช่วงแนะนำกันนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสาระความรู้ให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะ เกี่ยวกับกลโกงของมิจฉาชีพนะครับนะที่ทำเหรียญดัดแปลงนะครับนะ เหรียญดัดแปลงนะครับลักษณะเหรียญดัดแปลงนี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะครับ นะเป็นเหรียญด้านก้อยสองข้างนะครับเป็นเหรียญด้านก้อยสองข้างนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาผ่านะครับ ผ่าให้พี่น้องดูกันนะครับ ตอนนี้ เราก็จะแกะนะครับแกะให้พี่น้องดูกันนะครับ นะ ไม่สามารถนะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวให้พี่น้องนักสะสมดูได้นะครับนะ ไม่สามารถทำดูได้นะครับ นะครับ เพราะว่านะครับเพราะว่า จะเป็นขั้นตอนบอกการทำอย่างละเอียดกับมิจฉาชีพนะฮะ จึงทำเป็นภาพนะฮะ ภาพนิ่งนะครับ เป็นภาพนิ่งให้กับพี่น้องนักสะสมดูแทนนะครับ เห็นไหมครับขอบเหรียญนะฮะ ถ้าสังเกตดูขอบเหรียญแล้วมีตะเข็บนะครับนะมีตะเข็บ น้ำหนักนะ ไม่ได้นะครับน้ำหนักไม่ได้ตามมาตรฐานของเหรียญ10 บาททั่วไปนะครับ และมีตะเข็บนะทำให้ชวนสงสัยนะครับ ลองหามีดหรือของมีคมนะครับ สะกิดดูนะครับ นะถ้าสะกิดดูแล้วเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นั่นให้ควรคิดได้เลยว่านะครับ ท่านพี่น้องนักสะสมเจอเหรียญดัดแปลงแล้วนะครับ นะ เจอเหรียญดัดแปลงแล้วนะครับ แกะขอบเลยนะครับถ้าเจอเหรียญดัดแปลงตามที่สงสัยนะครับแกะขอบเลยนะครับ แกะขอบแล้วนะครับ นะ แกะให้รอบเลยนะครับ นี่คือเหรียญดัดแปลงนะครับ นะ ที่พี่ พารากรนะครับพี่พารากรนะครับได้พบเจอนะครับได้ส่งนะ ภาพมานะครับ ให้เราทำคลิปนะแนะนำกับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะ ก่อนที่จะเก็บสะสมนะครับหัดควรสังเกตดูนะครับ หัดควรสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับขอบเหรียญพอแกะแล้วนะครับอลูมิเนียมบางนะครับที่ห่อไว้บนขอบเฟืองนะครับ นะห่อบนขอบเฟืองนะครับจะเม้มตะเข็บไว้นะครับ เม้มตะเข็บรอบเหรียญเลยนะครับ นะครับ คุณพี่พลากรนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับขอ ยกเครดิตให้คุณพี่นะครับได้ส่งภาพนิ่งมานะครับ นะ มาแนะนำให้กับพี่น้องนักสะสมนะได้เรียนรู้นะครับได้ศึกษาก่อนเก็บสะสมนะครับ นะก่อนซื้อเข้ามานะครับหัดสังเกตก่อนนะครับ นะ พอผ่าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอผ่าตะเข็บอลูมิเนียมนะครับ นะ ที่เคลือบไว้ด้านนอกนะครับรอบเหรียญนะครับ นะ ผ่าแล้วแกะออกมานะครับ จะพบเจอนะครับเป็น เหรียญ สองเหรียญนะครับ ที่กลึงด้านหัวออกไปนะครับที่ใช้เครื่องกลึงนะครับ กลึงด้านหัวออกไปนะครับ เหลือด้านก้อยทั้งสองเหรียญนะครับและเอามาประกบกันนะครับ แล้วเอามาประกบกันนะ แล้วใช้อลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนะครับ เม้มตะเข็บนะ รอบตัวเหรียญนะครับ นะ แล้วทำฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ นะทำฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ มาตบตานะครับหลอกขายนะครับ ให้กับพี่น้องนักสะสมนะ ครับตอนนี้กำลังระบาดเลยนะครับเหรียญประเภทนี้นะครับเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านก้อยสองข้างหรือจะเป็นด้านหัวสองข้างนะครับ หรือจะเป็นพระเศียรตรงนะครับ นะครับหรือจะเป็นพระเศียรตรงเพราะเหรียญลักษณะพวกนี้นะครับ นะ มีราคาเล่นหากันสูงนะครับ เห็นไหมครับพอแกะมาแล้วเห็นไหมครับ นะ พอแกะมาแล้วเห็นไหมครับ ด้านหัวโดนกลึงออกเห็นไหมครับ ด้านหัวโดนกลึงออกนะครับ นะ ลักษณะคล้ายๆทำลักษณะคล้ายๆทำตลับยามองนะฮะ นะหรือตลับใส่เหรียญนะสังเกตง่ายๆตลับใส่เหรียญนะ ครับ แกะออกมาก็ประกบกันนะครับกลึงด้านหัวออกนะครับถ้าอยากได้ก้อยสองข้างก็กลึงด้านหัวออก นะถ้าอยากได้หัวสองข้างนะ ก็กลึงด้านก้อยออกนะครับ แต่ กลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้นะครับ ได้พัฒนานะครับได้พัฒนา และทำได้เนียบมากนะครับทำได้เนียบและเนียนมากนะครับ นะ แต่ถามว่าก็ยังมีจุดบกพร่องนะครับยังมีจุดบกพร่องให้สังเกตได้นะครับ มีจุดบกพร่องให้สังเกตได้นะครับ ผมเห็นแล้วนะครับผมจึงนำคลิปนี้มาทำนะเพื่อเสนอให้กับ ข้อมูลให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะข้อมูลให้กับพี่น้องนักสะสม โดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับนะ ก่อนที่เราจะซื้อหานะครับประเภทเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ ที่มีราคาเล่นหากันหลักหมื่นนะครับ นะหัดสังเกตดูให้ถ้วนถี่ก่อนนะครับ นะด้วยความเป็นห่วงนะครับ ท่านจะอาจจะเจอเหรียญประเภทนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญที่กลึงด้านหัวออกนะครับพอผ่าออกมาแล้วนะครับ ใช้คัตเตอร์หรือของมีคมเราเนี่ยนะฮะ สะกิดขอบเหรียญก่อนเลยอันดับแรกนะฮะถ้าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมห่อหุ้มเฟือง ทำตะเข็บไว้นะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมนี่ โดนของมีคมนี่ จะบี้เลยนะครับจะบี้เลยนะครับจะบี้หรือจะขาดเลยนะครับ นะ สังเกตง่ายนะครับ นี่ก็ได้ภาพนะมาจากคุณพี่พลากรนะครับ นะด้วยความห่วงใยนะครับ คุณพี่เขาก็ได้นำเสนอมาให้ ทางช่องของเราได้ทำข้อมูลนะครับ นะแนะนำกับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ให้เรียนรู้นะครับว่าการดัดแปลงเหรียญนั้นครับกลุ่มมิจฉาชีพนะ ได้พัฒนานะครับได้พัฒนาก้าวหน้าไปไกลนะครับ ใช้ระบบเครื่องกลึงเลยนะครับเครื่องกลึงแล้ว ไม่ขูดไม่เจียกันแล้วครับกลึงเลยนะครับ กลึงเลยนะครับแล้วน้ำหนักใกล้เคียงมากนะครับ น้ำหนักใกล้เคียงมากที่ทำมานะครับ รายละเอียดบางอย่างนะครับรายละเอียดบางอย่างผมไม่สามารถบอกได้นะครับ นะครับ ไม่สามารถบอกได้นะครับ จะเป็นการชี้นำให้กลุ่มมิจฉาชีพนะไปพัฒนา ทำมาหลอกเราต่อนะครับผมจึงต้องขอเก็บ ข้อมูลบางอย่างไว้นะครับไม่สามารถบอกได้นะครับ นะ นี่เรานำมาบอกนะข้อมูลนำมาบอกได้แค่เพียงคร่าวๆนะครับ ให้หัดสังเกตนะครับจุดแก้ไขนะจุดสังเกตนะครับ จุดจับผิดนะครับ นะ ทำไมนะครับทำไมกลุ่มมิจฉาชีพถึงทำเหรียญประเภทนี้ลงทุนทำกันขนาดนี้นะครับ เพราะแต่ละเหรียญนะครับ นะถ้าเป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกลักษณะหัวหัวหรือก้อยๆนะครับ มีราคาเล่นหากันหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะฮะ นะณขณะนี้นะครับ นะ จึงเป็นที่ล่อตาล่อใจให้กลุ่มมิจฉาชีพนะได้ลงทุนทำนะครับ นะทำมา100 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ใช่ไหมฮะ นะครับ คุ้มนะครับ กลุ่มมิจฉาชีพมันถึงต้องทำไง นะครับ ผมจึงต้องบอกให้พี่น้องนักสะสมนะครับ นะ ได้รู้ทันนะฮะกลโกงนะของกลุ่มมิจฉาชีพ นะ เราต้อง ช่วยกันนะครับช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันนะ ฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์มากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะ จงโชคดีมีความสุขนะ ครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะ พ้นภัยอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับ สวัสดีครับ